อ้าวมากันอีกแล้วครับกับของเล่นของพวกเรา เราจะมาเปิดเจ้าตัวนี้ก่อนเลยนะครับ เป็นเจ้าผึ้งนั่นเองครับ นี่ผึ้งวิ่ง ออกมาจากกล่องเลยครับ โอ้ โห มันวิ่งโอ้ <laughs> วิ่งอย่างเร็วเลยครับเพื่อนๆโอ้ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอกล่องหน่อยครับ แล้วก็ตัวนี้ครับก็เป็นเจ้า dolphin ปลาโลมานั่นเองมีเพลง Baby Shark ด้วยนะครับแล้วนี่ก็ Chicken เป็นเจ้าไก่นั่นเองไก่ตีกลองนะ ตอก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  อันนี้ก็เป็นเจ้าคิงคอง อ้าว raptor ตัวนี้ก็ รู้สึกว่ามันจะต้องพังหรืออย่างไร นี่ raptor นะครับ นี่ตาสีเขียวปากสีแดง นี่เดี๋ยวรู้สึกว่าจะทานอ่อนนะครับ ดูตัวต่อไปดีกว่าเป็นเจ้าแบรคิโอซอรัส นี่มาดูอะไรที่มันแปลกๆหน่อยครับก็คือเจ้าเด็กปั่นจักรยานยกล้อร้องเพลง Let It Go ด้วยนะครับ เป็นเพลงของการ์ตูนเรื่อง Frozen นั่นเอง อันนี้ก็ cow วัวโอ้ยกล้อยกล้อยกล้อ แล้วก็ตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ pig หมู โอเคแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย